หวัดดีพี่น้อง เจอกันเทป2แล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องเรื่องมากกันเลยนะ พูดไทยได้ล้วนๆเลยอ่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องคับข้องอีกหลายๆอย่างที่ทางฝ่ายภาครัฐที่เมืองไทยทำต่อชาวพุทธ คนพุทธไม่ใช่มีในเฉพาะในประเทศไทยอย่าลืมมันมีไปทั่วโลกคนนับถือศาสนาพุทธมีเยอะมากคุณอย่าลืมสิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเพราะงั้นเราเลยออกมาพูดไงเพราะเราก็หนึ่งในชาวพุทธอ่ะคุณเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปเรื่องอื่นเราพูดเรื่องโบสถ์ก่อนขอบใจมากขอบคุณคุณอบต.หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คืนโบสถ์ให้เราให้สงฆ์เข้าไปทำสังฆกรรมทำกิจกรรมภายในโบสถ์ได้นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่คุณควรจะทำตั้งแต่นั้นไม่ควรให้ใครมาบังคับนะสองเรื่อง DMC มันเป็นสถานีสำหรับคนพุทธอะ คุณไม่ใช่พุทธเราไม่ว่าคุณนะแต่เรานับถือไงมันสอนลูกสอนหลานแล้วคุณเข้าใจปะหรือว่าคุณไม่มีลูกหลานให้สอนอะ มันเป็นอะไรที่ให้คนที่เขานับถือศาสนาพุทธให้เขาเรียนให้เขารู้เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาแล้วคุณมาเอาของเขาไปอ่ะคุณเอาสมองส่วนไหนคิดหรือว่าคุณไม่มีเราเชื่อแบบนั้นถ้าคุณมีคุณคงไม่ทำแบบนี้หรอกเอาคืนมาเถอะมันสอนคนได้ทั้งโลกอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยคุณอย่าคิดว่าอ๋อเมืองไทยเมืองพุทธทำลายวัดนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจบมันไม่ใช่คุณกำลังทำอะไรเกินเส้นไปหรือเปล่าอ่ะพี่น้องคนพุทธในต่างชาติต่างประเทศเขาดูอยู่นะไม่ใช่มีเฉพาะแบบว่า เฮ้ยคนไทยไม่ชอบคนนี้ฉันจะจัดการอ่ะมันใช่ที่ไหนอ่ะ ไม่ใช่มียศมีตำแหน่งแล้วบ้าอำนาจอ่ะมันไม่ถูกต้อง และอีกเรื่องหนึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรม ทำไมอ่ะการปฏิบัติธรรมนี่มันไปเดือดร้อนใครตรงไหน คุณอาจจะบอกว่าปฏิบัติธรรมไม่เดือดร้อนแต่สถานที่คุณเอาอะไรมาวัดว่าตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่เอกสารสิทธิ์อะไรฉันไม่เข้าใจหรอกแต่มันคือที่ที่คนทั่วโลกเขาอยากจะหาสิ่งที่พึ่งทางใจเขาก็เลยไปเมืองไทยไง ไปเพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรม มีรีสอร์ทที่เพื่อนๆฝรั่งฉันไปมามันอยู่ข้างๆกันเลยกับไอ้ศูนย์ที่คุณบอกอะไรนะ เขาเรียกอะไรป่าสงวน ซึ่ง ไอ้ข้างป่าสงวนแม่งก็มีรีสอร์ทอย่างเชื่อป่ะแต่คุณไม่ไปทำมันอะแต่คุณมาไล่บี้กับวัดเนี้ยโดยที่เขาทำศูนย์ปฏิบัติธรรมเฮ้ย มันผิดหลักอะมันไม่ใช่สิ่งที่คนดีเขาทำมันอะเราเชื่อว่าคุณเคยเป็นคนดีนะ แต่ว่า คุณปฏิบัติ มันสวนกันมันสวนกระแสเราไม่รู้ว่าคุณรับจ็อบใครมาทำงานนี้แต่ที่แน่ๆสิ่งที่คุณทำมันกระทบชาวพุทธทั่วโลกบอกเลยว่ามันกระทบโดยเฉพาะเรานี่นับถือพุทธคุณไม่นับถือเราไม่เคยว่าคุณแต่เรานับถือคุณทำแบบนี้คุณทำไม่ถูกเราไม่ได้เข้าข้างใครเราไม่ได้เข้าข้างวัดแต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่สิ่งที่ดีแค่นี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราขอฝากไว้เลยกับพวกคุณเนี่ย พวกคุณนะบอกเลยคุณใส่สีกากีเป็นสีที่คนส่วนใหญ่เขาเคารพนับถือเพราะเขาดูแล้วคุณมีความน่าเชื่อถือคุณใช้กฎหมายแต่ สิ่งหนึ่งที่คุณไม่มีเลยคุณขาดซึ่งความเคารพเพื่อมันเป็นพื้นฐานเบื้องต้นน่ะ ซึ่งคุณชอบให้ลูกน้องเคารพคุณ แต่คุณไม่เคารพพระพุทธศาสนา อันนั้นมันคือหลักของประเทศอ่ะมันคือศูนย์รวมใจของคนภายในประเทศเข้าใจปะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราโดนสอนมาแบบนี้ เราไม่รู้เราเกิดประเทศเดียวกับคุณหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆคือ เราโดนสอนมาว่าเราต้องเคารพพระ แต่คุณมันไม่มีอ่ะคุณใช้วาจาจาบจ้วงคุณปฏิกิริยาที่คุณทำอ่ะ มันบ่งบอกถึงการขาดซึ่งความเคารพ ซึ่งหน่วยงานคุณไม่มีเลยโดยเฉพาะตัวหัวหน้า ชื่อลุงอะไรไม่รู้อ่ะเขาเรียกกันสาสาสีสีฉัน ไม่รู้ชื่ออ่ะนะ คุณช่วยดูลูกน้องคุณด้วยและตัวคุณด้วยคุณอย่าลงนรกมากไปฝันนี้เลยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเราขอฝากคุณอย่างเนี้ย อีกอย่างหนึ่งหัวโขนที่คุณสวมคุณจำไว้เลยนะ มันไม่ได้ติดตัวคุณไปตอนคุณตาย คุณไปได้แต่ความดีและบุญกับบาปเท่านั้น สิ่งที่คุณทำไว้เนี่ยลูกหลานคุณมันจะจดจานคุณว่าคุณทำสิ่งชั่วในประเทศ คุณเข้าใจที่พูดใช่ปะโอเค วันนี้แค่นี้เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่ป้าไปแล้วป้าหนาว